ขอบคุณนะคะ อืม ไอ้นี่ทรมานไอ้เนี่ยนะ ไอ้ น้ำอุ่นไปค่ะ ผมได้ต้มกินเนี่ย น้ำธรรมดา งดน้ำแข็งไป <coughs>
หาย <laughs> หายได้เลย
หยอดตาด้วยค่ะ หยอดตาด้วยค่ะ ชุดสุดซี่ เสื้อนอนจะมีก็งี้ใส่ไป ใส่สบายสบายนอน ยายแกหลับยังอ่ะ ดูแลเขากลางวันกลางคืนใช่ไหมหลับไปยัง ยายนอนแล้วไงพี่นอนแล้ว ยายทานข้าวแปรงฟันทานยาเพิ่งเสร็จค่ะ แปรงฟันด้วยเหรอยายยังมีฟันเหรอ เก้าสิบเก้าแล้วยังมีฟันใช่ไหม โน ป่วยการเราแปรงฟันปลอมให้ ทักทายกันน้องเนย พี่หนุ่มขันสวยแล้วเหรอ เหรอ เหรอ ที่อื่น จะบอกว่าเราแปรงฟันให้ เซ็งเป็นพิมพ์ เซ็งแป้นพิมพ์ใช่ไหมอย่าไปเซ็งมัน
ผมจะสั่งข้าวจานนึงแต่ว่าผมกินครึ่งเดียว
อ้าว
อ้าว
แล้วอีกเครื่องไหนจะกินน่ะ
ก็พ่อค้ากินไง
ให้หมาที่ไหนแดก
เฮ้ย
และนี่คือผลลัพธ์
ยายนอนสามทุ่มครึ่งทุกวันเหรอ อืม ดอกไม้หลับแพ้ แพ้แพ้ แย่ พรุ่งนี้จะไปอยากจะไปตลาดได้รับแล้วค่ะพารดี น้องพารดีพี่ได้รับแล้วแบ่งให้ยี่แตนไปกินมั่ง ขอบคุณมากนะคะ ยายอายุเท่าไหร่คะ ยายเก้าสิบห้าเก้าสิบหกแล้ว น้ำไหวเหรอไม่ไหวช้าใช่ไหม สระผมกว่าจะเสร็จ ยังดูเพลียๆอยู่นะคะ ก็ยังเป็นมากนะหนูเอ้ย ไอแย่เหนื่อย สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะคุณต้อมรวย อะไร เราได้สองหมื่นจริงลองดูไม่ลอง จะให้มากดลิงก์กดอะไรพวกนี้ก็ลึกกำลังเนาะ ส่งลิงก์มาให้เราเราให้กดกดได้สองหมื่นสองมึงเอาไปคนเดียวเหอะ กูไม่เอาว่ามึง บล็อกบล็อก นึกว่าจะสั่งน้ำพริกกูวะ เผื่อเธอได้เหมือนกัน กูไม่เอา มึงเอาไปเถอะ จะไม่ให้กูกดลิงก์ บอกเผื่อได้อยู่นะเนี่ย มึงไปไกลๆมึงไปเอามึงเถอะ ใครก็จะมาให้มึงสองหมื่นชิบหาย มึงอยากได้มึงพวกมึงครับ มึงต้องหาเองเนาะ ต้องถูกหวย มันส่งระวังนะเนี่ยมันส่งลิงก์มาให้ทางไลน์แล้วบอกให้กด จะได้สองหมื่น กูไม่เอา ไม่เล่นงานก็พวกมึงครับ อืมเอากันไปเถอะเนาะ โอ้ย ยังไออยู่ดิฉัน นอนพักผ่อนนะน้องหนึ่งจ้า กินข้าวกินยายังกินแล้วค่ะ <coughs> นะมิจฉาชีพมันเยอะมันหากินกันเถอะ สั่นจังขอบคุณครับ ติดอยู่ตรงไออ่ะ วันนี้ยายหลับดี แต่ปูนฉันก็หลับดีปูน น่ารักลูกชาย ดีฉันมีปูนอยู่ข้างๆอบอุ่นไม่เหงา คุณตั้มเหรอ ครับ หน้าหนึ่งเป็นเงินเป็นทองเต็มไปหมด ปูนหลับเหรอหลับ สวัสดีค่ะคุณมินารา คุณยายเป็นไรมั่งเห็นไม่นอน คืนก่อนก็ไม่เป็นไรสบายดี ไม่นอนก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาเป็นบางครั้ง สวัสดีครับคุณหนึ่งเป็นหวัด ซื้อขิงผงชงน้ำร้อนดื่มจะได้หายใจ คืนนี้ยายหลับแน่หลับไปแล้ว เอาเข้าห้องมาเอายาให้กินก็หลับเลย หลับดีเงียบเลยพี่จะได้พักผ่อนบ้างอืม นี่ยายกินเก่งไหมเย็นนี้กินข้าวหน่อยเดียวเถอะ จะได้พักทิ้งยายทั้งหลานก็ หลับต้อยไปแล้วนะ ไม่รู้กลางคืนจะมีเปล่า ผมยาตะขาบห้าตัวค่ะ ถ้ามันไม่ไอก็ไม่มีปัญหาเนาะ ที่ไรไอเนี่ยมันทำให้เหนื่อยและทำให้แย่เนาะ หลอดลมก็อักเสบอีก เมื่อคืนสงสารจับจิตจับใจฉันนะ มีน้ำขิงแบบผงไหมคะคุณหนึ่งชงดื่มเหรอ ไม่มี ฉันไม่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบซองๆผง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  พวกแปรรูปพวกอะไรเงี้ย ขิงก็มีขิงหัวหัวต้มกินเอาเอง พวกใบหูเสือนั่นหนึ่งเอามาต้มใส่หมูเป็นต้มจืดแก้ไอแก้หวัด ของเดี๋ยวนี้มันก็ สู้ยา สู้ยาโรงพยาบาลยาคลินิกไม่ได้ สมัยก่อนเนอะก็ต้องรักษากันแบบนั้นเนาะ มีอะไรดีสมุนไพรดีๆแบบไหนก็ทำกินกัน มันก็เห็นยายไปแล้วสงสารนะคะเราคนดูแลเวลายายไม่ สบายสงสารจะท่า ทรมานกว่าเราอืม สงสารเขาที่เวลานั่นขึ้นมาบางทีเราก็ดุเขาพอดุเขาไปแล้วก็มาสงสารก็จับจิตจับใจอีก ทีโมโหเราก็ดุฉันด้วยโวกวากโวยวายซะเด็ด ฉันเป็นโรคประสาทด้วย ว้ายเหนื่อย อากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เช้าก็เย็นหน่อยเมื่อเช้าหนาวมากฉันอะ ธรรมดาฉันไม่ค่อยหนาวนะ
ไม่หนาว
หายไว้นะคะสู้ๆค่ะ
ไม่หนาวค่ะ
จะทำท่าเป็นพระได้ไหม
อายค่ะ
อ่า
อายนม
สวัสดีค่ะ
เราต้องไปอยู่ในห้องนอน
พี่ก็เป็นเวลาโมโหพอหายโมโหก็สำนึกผิด ก็งั้นเนี่ยคนเราเนาะ
ละสิบบาทนะคะ
ยายหลับแล้วเหรอคะหลับแล้วค่ะคุณเหน่ง คุณโป้งเหน่งขาเนี่ย
ยังไง
เครียดอะถ้าฉันเครียดฉันมีปัญหาไหมนะเส้นเนี้ยจะขึ้นนะ มันไม่เครียดนะ แบบเราไม่สบายไม่อะไรนะถ้าดีๆฉันแบบสดชื่นดีนะ อีเส้นนี้จะไม่ขึ้นนะถ้าอีเส้นคนนี้ขึ้นมาคือฉันมีปัญหา เห็นไหมขึ้นมาเด่นชัดเลย
จังหวัด
ก็แปลกเนาะ ถ้าฉันสมบูรณ์พูนสุขดีอีเส้นนี้จะไม่ขึ้น <laughs> ยายหลับแล้วค่ะ